สวัสดีครับพบกับสุรคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ใกล้ความจริงเผยชื่อ2ทีมสุดท้ายเร่งเครื่องล่าฮอยลุนเสริมหอกแมนยูเคาะค่าตัวแล้วนะฮะโอ้ยฮะละมาฝ่าวเอาไปแน่พี่น้องเอ้ยสิได้มีเงินไปซื้อผู้อื่นใกล้ความจริงแล้วนะครับเผยชื่อ2ทีมสุดท้ายเร่งเครื่องล่าละมุนฮอยลุนดาวยิงชาวเดนมาร์กเสริมหอกโดยที่แมนยูนะครับเคาะค่าตัวเอาไว้แล้ว วันที่25มิถุนายนนะครับใกล้ความจริงเผยชื่อ2ทีมสุดท้ายเร่งเครื่องล่าฮอยลุนก็หน้าชาวเดนมาร์กเสริมหัวหอกโดยที่ปีศาจแดงแมนยูนะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทัพของรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเคาะค่าตัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้2ทีมดังกล่าวที่ต้องการคว้าตัวรามุนฮอยลุนแบบจริงจังและจริงใจนั่นก็คืออัสซูรานาโปลีและงูใหญ่อินเตอร์มิลาน2ทีมหัวแถวแห่งศึกกัลโช่อิตาลีที่ทั้งคู่ต่างต้องการตัวอดีตแข้งเทพธิดาอาตาลันตาในวัย 22 ปีในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเวลาตาข่ายให้กับทีมซึ่งทางยักษ์ที่หลับไหลลึกแห่งชายคาโอลด์แทรฟฟอร์ดเองก็พร้อมที่จะปล่อยตัวดาวไม่ค่อยยิงรายนี้ออกจากทีมไปโดยตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ 45 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,703 ล้านบาทด้วยกันนะครับขาดทุนคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะไปให้ละไปให้มันแล้วกูเริ่มเมื่อยล่ะ ด่วนหวังเล็กๆแมนยูต่อสายตรงตัวแทนทาบเอ็นคุนคูอีกหนึ่งตัวเลือกในแดนหน้าโอ้ยอย่าสิมาหาเหตุไปตัวเทียบหมอนี่มันเจ็บดูพี่น้องกระดูกเปาะมันมาหมอกับพรีเมียร์ลีกอย่าสิไปหาเหตุได้พี่น้อง แมนยูนะครับทำการทาบทามตัวแทนของคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูกองหน้าเชลซีเพื่อหวังดึงตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษ กำลังทำการติดต่อไปยังตัวแทนของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าตัวเก่งของเชลซี ทีมคู่แข่งร่วมลีกเดียวกันไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในแดนหน้าหลังได้ทำเรื่องสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ อย่างไรก็ดีในเวลานี้นะครับทางทีมปีศาจแดงกำลังมองหาผู้เล่นแนวรุกในช่วงซัมเมอร์โดยพวกเขาหวังทำผลงานที่ดีขึ้นจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ยิงไปเพียงแค่ 44 ลูกในพรีเมียร์ลีก แม้ว่าในปัจจุบันสโมสรได้เซ็นกับมัตตุกุญญัตจากวูลแฮมตันไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ด้วยราคาค่าตัว 62.5 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามทางทัพปีศาจแดงก็พยายามที่จะคว้าตัวไบอันอิมิโมกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์ โดยถึงแม้ว่าข้อเสนอ 55 ล้านปอนด์แรกของพวกเขาจะถูกปฏิเสธไปโดยจะมีการพิจารณาการยื่นรอบที่ 2 ให้กับเบรนท์ฟอร์ดพิจารณาอีกครั้ง ทั้งนี้ครับรูเบน อโมริมยังได้พิจารณาที่จะส่งชื่อของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู กองหน้าของเชลซีเป็นตัวเลือกด้วยเช่นเดียวกันโดยได้ติดต่อไปยังตัวแทนของนักเตะแล้วเพื่อหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขการย้ายทีมแต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นการและตัวเขานั้นก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเขาเองก็ต้องการย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับ โดยที่ผ่านมาเอ็นคูคูก็ย้ายมาร่วมทัพสิงโตน้ำเงินครามเชลซีด้วยค่าตัว 52.7 ล้านปอนด์เมื่อปี 2023 หลังทำผลงานอย่างโดดเด่นกับอาบาไลเซกแต่เขาต้องพบกับอาการบาดเจ็บตลอดทั้งฤดูกาลแรกซึ่งทำให้เขาเลยลงเล่นเพียงแค่ 14 เกมและยิงได้ 14 ลูกจากทั้งหมด 43 นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่ ทำได้เพียง 3 ประตูในลีก อีกทั้งเชลซีนะครับได้ตั้งค่าตัวเอ็นคูคูไว้ที่ 60 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมท่ามกลางความสนใจจากไบเยิร์นมิวนิกแต่สุดท้ายแล้วการซื้อขายขาดก็ไม่ได้เกิดขึ้นและเขาก็ยังคงอยู่กับสโมสรเชลซีต่อไปจนถึงปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าแอดมินไม่สนับสนุนนะฮะมันกระดูกเปาะพี่น้องเอ้ยมันเจ็บหนักมาแล้วสิไปซื้อมายัง60 ล้านปอนด์ก็แพงอยู่ได้พี่น้อง แมนยูทำช็อกเตรียมคว้าแข้งตกชั้นร่วมทัพ9 ล้านปอนด์เอาอีกแล้วมาของฟรีของถือกโว้ยมันก็ได้ซ้ำนั่นแหละพี่น้องของถือกของฟรีมันบ่ได้ดีเสมอไปได้พี่น้อง ปีศาจแดงแมนยูนะครับตัวเป็นข่าวเตรียมคว้านักเตะที่เพิ่งตกชั้นมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ วันที่ 26 มิถุนายนนะครับปีศาจแดงแมนยูกำลังพิจารณาคว้าตัวเวฟิตเอ็นดีดีกองกลางทีมชาติไนจีเรียของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เอ็นดีดีในวัย 28 ปีรับความสนใจจากหลายสโมสรอังกฤษหลังจากที่เลสเตอร์ตกชั้นไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพรวมถึงปีศาจแดงต้องการเสริมความแข็งแกร่งในแดนกลางภายใต้การคุมทีมของโรเบน อัมริมโดยเขามีค่าสัญญาอยู่ที่ 9 ล้านปอนด์เท่านั้น เอ็นดีดีเซ็นสัญญาฉบับใหม่ 3 ปีกับเลสเตอร์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแต่ค่าสัญญาดังกล่าวทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้ด้วยค่าตัวที่ถูกลงหลังจากที่เลสเตอร์ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกโดยในรายงานของนักข่าวเบนเจคอบ ระบุผ่าน The United Stand แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูสถานการณ์ของ เอ็นดีดี เนื่องจากมองว่าค่าตัวและฝีเท้าสมเหตุสมผล ทั้งที่ เอ็นดีดี นะครับขึ้นชื่อในเรื่องการเข้าปะทะที่ดุดันและวินัยในการเล่นเกมรับลงเล่นกับเลสเตอร์มากกว่า 300 เกมยิงได้ 18 ลูกกับอีก 22 อาซิสต์นะครับโอ้โห อันนี้ครับว่าสนับสนุนครับมึงสิไปเอามายังการสันมันเก่งมันกับผ้าเลสเตอร์รอดตกสั้นละตัว โอ้ยซื้อแต่ละคน อันไปเอาเอ็มบีโมให้มันได้ซะก่อนนั่นอย่าสิมาเอาโอ้ย อันขี้เหนียวคักขี้เหนียวแน่ขี้เหนียวหลายกับบ่ได้แซมหยังน้ำเขาดอกบักเสื้อจิมเอ้ย มาแต่ใส่เอกแมนยูเล็งผู้รักษาประตูคนใหม่หลังถอนตัวจากดิวมาร์ติเนสในด่านแชมป์โลก มาอีกแล้วพี่น้องมาร์คอังแลเตเซเกนนะครับ แต่ถ้าซื้อผู้นี้ก็ไม่ได้เสียเงินหลายดอกครับ แมนยูนะครับเพิ่มระดับความสนใจอย่างจริงจังในการไล่ล่าตัวมาร์คอังแลเตสเกนในด่านมือเก๋าของบาร์เซโลนาหลังบาร์ซ่าส่งสัญญาณพร้อมขายแล้วนะครับหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมจากเกาะอังกฤษ แมนยูนะครับ เพิ่มความสนใจในการเจรจากับมาร์ค อังแล แตร์สเกนผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันของบาร์เซโลนาหลังมีรายงานจากฟิชเจสว่าฝั่งบาร์เซโลนาพร้อมเปิดรับข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้ หากได้รับตัวเลขที่น่าพอใจจากสโมสรอังกฤษนะครับ บาร์เซโลนาเพิ่งปิดดีลคว้าตัวจอห์นกาเซียนะครับนายประตูจากเอสปันยอนในราคาค่าตัวราว 21 ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญายาวถึง 6 ปี ซึ่งนั่นทำให้ตำแหน่งมือหนึ่งของแตร์สเกนเริ่มถูกสั่นคลอน โดยนอกจากกาเซียแล้วก็ยังมีวัชเชตเชสนีและ อินยากิเปนยาที่อยู่ในข่ายใช้งานของฮันซี่ฟลิกเช่นเดียวกัน ส่วนทางฝั่งแมนยูแม้จะมีอองเลโอนาน่ากับอัลไตบายินเดียอยู่แล้ว แต่ฟอร์มของทั้งสองรายก็ยังไม่เข้าตา รูเบน อมริมนายใหญ่ของแมนยูที่เพิ่งย้ายมาคุมทีมแมนยูเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้ปีศาจแดงมองหาตัวเลือกใหม่ในตำแหน่งผู้รักษาประตู ถึงแม้ประมาณซัมเมอร์นี้ของแมนยูจะถูกใช้ไปกับแนวรุกเป็นหลัก โดยที่ปิดดีล 62.5 ล้านปอนด์สำหรับมาตุสกุนยาไปแล้ว และอยู่การที่ใกล้ที่จะปิดดีลกับไบรอัน เอมิโมรวมถึงเป้าหมายกองหน้าคนใหม่อย่างยอคเรส โอซิเมน เอเกติเก้ และเชสโก ที่แต่ละรายมีค่าตัวเกิน 60 ล้านปอนด์แต่หากมีโอกาสทองในตลาดพวกเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจลงทุนกับผู้รักษาประตูแทน โดยสำหรับแตร์สเตเกนนั้นยังได้รับความสนใจจากเชลซีด้วยที่กำลังมองหามือหนึ่งคนใหม่เช่นกัน ซึ่งสิงห์บลูก็มีความได้เปรียบตรงที่สามารถเสนอฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้กับมือกาวในวัย 32 ปีได้ ต่างจากแมนยูที่หลุดท็อปโฟร์ไปในซีซั่นที่ผ่านมานะฮะ ก็ต้องบอกว่าถ้าหากได้จริงๆ แตร์สเตเกนก็ถือว่าดีนะ เพราะตำแหน่งผู้รักษาประตูในวัย 32 ปีก็ถือว่ายังใช้งานได้อีก 3-4 ปีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ค่อยได้ วิ่งมากนักนะครับ ส่วนบอกอองเล่โอนาน่าเอาไปฝังพี่น้องเอ้ย ล่าสุดนี่ก็บอกว่าจะสู้ต่อสู้ต่อ อันนี้มันต้องอยู่ที่การตัดสินใจของรูเบน อโมริมนะฮะ แต่ถ้าถามว่าให้เลือกอองเรโอนาน่ากับอังแลแตสเกนเนี่ย ผมเนี่ยเลือกอังแลแตสเกนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเคยมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับ ก็เพิ่งหายจากการบาดเจ็บนี้มา แล้วก็ไปผ่าตัดใหญ่เลย เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ ต้องพักทั้งฤดูกาลนะครับ แต่ดูจาก ประสบการณ์แล้วก็ อายุ 32 ปีเนี่ยถือว่าประสบการณ์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ยังมีความเหนียวอยู่นะครับ เพราะช่วงท้ายฤดูกาลได้ลงเล่นให้กับบาร์ซ่าลูน่าอีกด้วยนะฮะ ก็ถามมึงกันต่อไปพี่น้องเอ้ย นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 25 มิถุนายน